สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามครับบรรยากาศสบายๆไลฟ์สไตล์ by ภูชิสส์ครับแล้วที่นี่เองเนี่ยผมมามีโอกาสก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับก็มานั่งแวะรับประทานกาแฟอร่อยๆที่เนสโต้ตรงนี้อยู่ที่บริเวณเขาเจียกนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ว่าเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่ายยุทธศาสตร์ของกลุ่มอุตสาหกรรมไม้ยางพาราภาคใต้โดยเฉพาะศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบสุราษฎร์ธานีครับสี่วันเต็มๆเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสมาสัมผัสตั้งแต่สุราษฎร์ธานีชุมพรพัทลุงนะครับนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็มีโอกาสไปสัมผัสที่หาดใหญ่ที่สงขลา สิ่งงดงามเช่นนี้เนี่ยนะครับเลยมีความจำเป็นที่อยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับทางท่านผู้ชมด้วยแล้วถือว่าเป็นเรื่องการเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายว่าในเรื่องของการเสริมสร้างทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขครับ ท่านผู้ชมครับกรอบความสุขของ เอ อี ซี หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับเรากำลังดำเนินการเกี่ยวเรื่องของการจัดทำความเป็นปึกแผ่นของประชาคมเศรษฐกิจเราถือว่าประเทศไทยนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ของสังคมปัจจุบันนี้เรายังมีประเทศเพื่อนบ้านอีกหลากหลายในสิบประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พม่าสปป.ลาวกัมพูชาสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียบรูไนประเทศเหล่านี้รวมทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกประมาณ สอง ปี แปด เดือน เราจะเห็นว่ามีการเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายโดยการรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนและสิ่งพวกนี้จะเป็นความงดงามจากการดำเนินการทั้งหมดนะครับก็คือ หกสิบห้า ล้านคนหรือ หกสิบเจ็ด ล้านคนในสังคมไทยจะกลายเป็น หกร้อย ล้านคนครับนั่นคือการไหลเวียนแรงงานที่ต้องเป็นยุทธศาสตร์ของไทยเรายิ่งไปกว่านั้นนะครับเราจะต้องมีการเสริมสร้างภาคีเครือข่ายเกี่ยวเรื่องยุทธศาสตร์ความเป็นปึกแผ่น การดำเนินการว่าเรื่องของประชาคมอาเซียนจะทำให้เรานะฮะเป็นทุนมนุษย์ที่มีความสำคัญยิ่งของประชาคมและสิ่งงดงามเช่นนี้ครับเรามารังสรรค์ตั้งแต่ที่ชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีแล้วผมมาที่พัทลุงวันนี้เนี่ยนะครับเจอความงดงามหลากหลายครับเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสไปสัมผัสกับกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่องค์การต้นแบบองค์การหนึ่งก็คือกลุ่มบริษัท Green River Holding ซึ่งเมื่อคืนนี้ผมมีโอกาสพบกับทางท่านประธานกลุ่มบริษัทของ Green River Holding นะครับแล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยมีอาณาจักรเกี่ยวกับเรื่องของไม้ยางพาราเนี่ยนะครับหลายบริษัทครับไม่ว่าจะเป็น Green River Panel ประเทศไทยจำกัด ยังมีบริษัท Green River Wood and Rubber Manufacturing ครับแล้วก็ล่าสุดครับเมื่อสักครู่ผมมาก็คือ Green River Parawood ครับตรงนี้นะครับที่เรากำลังดำเนินการเกี่ยวเรื่องของการเสริมสร้างเครือข่ายโยงใยให้เกิดการพัฒนาผู้ประกอบการผู้ผลิตไม้ยางพาราซึ่งถือว่าเป็นการดำเนินการว่าเรื่องของรูปแบบการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรโดยการใช้กระบวนการ In-house Training ครับแล้วตรงนี้ครับสี่บริษัทต้นแบบที่เรามารังสรรค์แล้วนะครับก็คือ Green River เนี่ยเรามองว่า Green River Parawood เนี่ยมีโอกาสซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ประสบความสำเร็จในระดับที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากที่ไปกว่านั้นเนี่ยนะครับโอกาสตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้คิดนะครับว่าการเสริมสร้างทุนมนุษย์ของกลุ่มบริษัทนี้เนี่ยโดยเฉพาะมิสเตอร์ฮูเบิร์ตเนี่ยนะครับท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญการเป็นคนไต้หวันนะฮะแต่มีความรักในความเป็นไทยมีความเป็นปึกแผ่นในความเป็นไทยและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยท่านเองก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเสริมสร้างทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขครับกรอบตรงนี้เลยกลายเป็นเรื่องที่เราคิดว่าจะต้องเชื่อมต่อโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มอุตสาหกรรมไม้ยางพารา จังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมศูนย์อุตสาหกรรมภาคที่สิบเนี่ยนะครับเป็นงบประมาณเฉพาะปีนี้แล้วเราถือว่าองค์การใดที่เข้ามารังสรรค์เนี่ยจะมีสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมจะมีสถาบันพัฒนานักบริหารจะมีสถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์ เอช อาร์ Poring แล้วก็ยังมีสถาบันพัฒนาบุคลากรที่ถือว่าเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตคนสำราญงานสำเร็จครับท่านผู้ชมครับความหลากหลายตรงนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างของ Green เอ่อ River ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มงานที่มีความสำคัญยิ่งนะครับเราคิดว่าคงจะมีโอกาสมาเชื่อมต่อผลึกกำลังการสร้างทุนมนุษย์ของไทยเราให้สามารถแข่งขันในระดับสากลให้ได้แล้วยังไม่พอนะครับเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสไปที่ Southern สยามพาราวีไปพบกับคุณมาริสาเตติวงศ์นะครับแล้วก็ยังมีทางท่านชุติยาเตติวงศ์ด้วยซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของกลุ่มบริษัทนี้บริษัทอยู่ที่ตำบลชะมายอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับองค์การต้นแบบองค์การนี้ก็เช่นกันครับเราคิดว่าจะมาผลึกกำลังแล้วก็มาสร้างรูปแบบมาฝึกอบรมมาพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องของ in-house training เราจะมีบริษัทพีระมิดอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับตรงนั้นเองก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เราคิดว่าจะเชื่อมต่อครับกลิ่นหอมหวนตรงนี้ฮะเป็นกลิ่นกาแฟสดๆนะครับแล้วก็ผมได้สั่งคาปูชิโน่มาทานเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์กับท่านผู้ชมด้วยแล้วถือว่าการสร้างความเข้มแข็งเรื่องของการพัฒนาคนเนี่ยเรื่องใหญ่ครับแล้วก็สถาบันทุนมนุษย์นั้นคงไม่ปล่อยเรื่องนี้แน่นอนครับเราอยากจะเกาะติดแล้วก็เสริมสร้างทุนมนุษย์ไทยให้เป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นในสังคมไทยครับเราสามารถไปยืนอยู่ในระดับสังคมโลกได้แน่นอนครับอย่าลืมติดตามรายการเก่งยกกำลังสามครับรายการสถานีทุนมนุษย์ตลอดนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เองเราจะเชื่อมต่อกับทีมเน็ตเราคิดว่าการสร้างทุนมนุษย์นั้นสามารถสร้างได้ทุกเวลานะครับโดยเฉพาะว่าเรื่องการเรียนเรียนรู้นอกห้องเรียนครับช่วงนี้ผมขอพักสักครู่ก่อนนะครับแล้วก็ช่วงต่อไปนะครับเราจะพาไปดูบรรยากาศง่ายๆสบายๆภายนอกนะครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ